ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตอต้อมรถไถนะครับผม ครับผม สวัสดีไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊กรถไถสายโหดเมืองกุดนะครับผม มาอัปเดตหน้างานครับผม <coughs> มื้อแรกครับ มื้อแรก โอ้ ได้ประมาณบ่แม่นสิ 2 ไร่อยู่บ่พี่น้อง ไร่กว่า 2 ไร่นะครับผม มื้อนี้ก็มีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ยางหน้าฮั่วนะครับผม โอ้ นี่ แพะภูขามเกาะโพนนะครับผม โพนใหญ่นะครับอยู่นี่ พอดีเพิ่นมาเล่นนำนะครับผม ก็เลยเพิ่นขับให้จักบาทพี่น้อง โอ้ย คันเพิ่นบ่มาก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายครับผม โอ้ จำค้านลิฟต์พี่น้อง โพนนะครับ อยู่นี่เป็นโพนหน่วยใหญ่นะครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ เกินไปหัวหน้า แต่ว่าส่วนทางพุ้นจะเป็นป่ายูคานะครับผม ในพื้นที่ 8 ไร่นะครับผม ตัวนี้มื้อแรกนะครับ มาอัปเดตมื้อแรกนะครับผม โอ้ย จำลิฟต์พี่น้อง ฝนตกใส่มันบ่อยากแก่นปานใดพี่น้อง โพนยามนี่ก็ได้นะครับผม ถือว่าม้างง่ายอยู่นะครับผม โอ้ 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 ได้ยินแต่เสียงหอนบาด ใบก็สิเบิดเลยพี่น้อง รับสปอนเซอร์อยู่นะครับผม <laughs> เอ้ย จัดไปลูกพี่ โอ้ย โอ้ บรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับผม ลุยเดียวครับ ลุยเดียวงาน โอ้ อู้ เสียงฮากไม้ขาดพี่น้องเลย เอาเบิ่งสเต็ปการม้างโพนของเพิ่นนะครับผม โอ้โห โอ้โห เบาเบาเจ้านาย โอ้ ใส่บ่ยั้งเลยครับผม มิดผานไปเลยครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสิยู้ดินนะครับประธาน มีโพนมีหยังผมก็ปรับให้พร้อมนะครับผม โอ้ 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 เฮ็ดดี เพราะว่าผมสิได้เอาไม้ม้วนนี่ออกมาทางนอกนะครับผม เพราะว่าออกมาไว้จุดเดียวนะครับผม ปรับก้นให้พร้อมนะครับ พร้อมลงหางนะครับผม 8 ไร่นะครับผม โอ้ พอได้อุ่นเครื่องหน้าฝนพี่น้อง งานรับจอบนะครับ แต่ว่าราคาก็บ่ค่อยได้นะครับผม ดีก็จอดพี่น้องเลย โอ้ หน่อยๆใครก็บ่ได้เด้เนาะครับผม ผมกะว่าประมาณ 5 มื้อนะครับ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดนะครับผม โอ้ น่าจะอยู่กันยาวๆนะครับผม 4-5 มื้อพุ่นแล้วครับผม ดีแต่ว่ามีพอได้รับจอบนะครับผม แปนดีป่ะพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ ก่อนสิเบิกมันก็สิหกประมาณนี่แหละครับผม แต่ว่าหกไม้น้อยนะครับ บ่แม่นหกไม้ใหญ่นะครับผม มาพี่น้อง โอ้ ครับ คือแท้ละ อ้าว ดินทรายครับ ดินทรายนะครับผม ก็ออกง่ายกว่าดินแนวอื่นแน่จักหน่อยนะครับผม โอ้ ควนมันสุมให้พี่น้อง <laughs> อ่ะ ลงหางอีกแล้วครับผม ไปเบิ่งผานที่สองครับ สิเข้าบ่พี่น้อง โอ้ โพนนะครับ ตัวนี้บ่แม่นว่านี่นะครับผม มาเบิ่งเพิ่นไถดินแข็งๆนะครับผม สิเข้าบ่พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ ได้การอยู่ครับผม ผมว่าหางรุ่นนี้เฮ็ดมาเข้าดีอยู่นะครับผม โอ้ โอ้ ตอนนี้ใบหน้าเข้ากว่าใบหลังจักหน่อยนะครับผม <coughs> ม้างโพนครับ ม้างโพน โพนหน่วยใหญ่ๆ นี่ก็จะบ่ถึง 20 นาทีนะครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้ย เข้าดีเป็นตาหน่ายนะครับผม รุ่น M Series นี่รู้สึกว่าหางจะเข้าดีนะครับผม ในความคิดผมได้ล่ะครับผม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ บ้า เบิ่งครับ โพนหน่วยใหญ่นะครับผม แป๊บเดียวพี่น้อง สิหาบแล้วครับผม จัดหนักจัดเต็มนะครับผม โอ้ เบิ่งครับ เพิ่นสิย้ายไปลังทางใดอีกนะครับผม เอาหลายพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆ นะครับผม จักหน่อยก็สิอวยเมือแล้วครับผม พอได้รับจ็อบหน้าฝนนะครับผม พอได้อุ่นเครื่อง จอดมาก็โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เพิ่นสิเอาไปทางใดอีกครับผม ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเลยนะครับผม พอดีว่าให้เพิ่นขับให้แน่ว่า พอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมนะครับผม ว้า ย้ายไปเลยลูกพี่ ยางเพิ่นจังสิงามนะครับผม โอ้ คราวเดียวนะครับผม โอ้ย <coughs> โอ้ ฮากไม้หลายนะครับ อาจสิดันยากแหน่จักหน่อยนะครับผม ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เคลียร์ย้ายๆ ให้เพิ่นนะครับ พอให้มันดูดี พอบ่น่าเกลียดแฮงนะครับผม <coughs> โอ้ สิเรียบร้อยนะครับผม <coughs> อัดอย่างเดียวพี่น้อง เจอคนขับแต่งเข้าไปครับ สิไปไล่ได้อีกพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ